วันครบรอบแต่งงาน สามีฉันบอกว่าเลขาของเขาถูกผู้ให้เช่าโกง ไม่มีที่ไป เลยพาเธอกลับมาที่บ้าน
คุณฮารินพาฉันไปทานข้างนอกมาแล้วค่ะ ฉันขอไปพักที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ
ผมพาขึ้นไปพักก่อนนะ
เพื่อให้เลขาของเขานอนสบาย เขาไล่ฉันกับลูกชายอายุแปดเดือนไปนอนที่โซฟาคืนหนึ่ง ตอนที่ฉันหลับอยู่ แอบเอาเหล้าขาวมาป้อนให้ลูกฉันกิน ยังสติดีอยู่หรือเปล่า เอาเหล้ามาป้อนทารกเนี่ยนะ
เกิดอะไรขึ้น
ฉัน ฉันแค่สงสารพี่วาสินี ต้องตื่นมาดูแลลูกกลางดึกไม่รู้ตั้งกี่รอบ อายุแค่ยี่สิบกว่าปี ดูแก่กว่าแม่ฉันซะอีก ฉันเคยได้ยิน ดื่มเหล้าขาวแล้วจะหลับสบาย ก็เลยจะป้อนให้น้อง คิดไม่ถึงว่าจะทำให้พี่วาสินีโมโหขนาดนี้ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
สุทัศชาหวังดีกับคุณนะ ไม่ขอบคุณก็ไม่ว่า แต่อย่าหาเรื่อง
มันป้อนเหล้าขาวให้ลูกเรานะ คุณกลับบอกว่าฉันหาเรื่องเหรอ
ลูกผู้ชายโตไปก็ต้องดื่มเหล้าอยู่ดี คุณอย่าโวยวายไปหน่อยเลย
ฉันจะพาลูกไปโรงพยาบาล ถ้าลูกฉันเป็นอะไรไป ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่
เดี๋ยวก่อน ขอโทษก่อนแล้วค่อยไป ไม่งั้นผมจะระงับบัตรคุณซะ
曾经
ฮาริน
坐看星空，看日
ฉันตั้งหากที่เป็นภรรยาคุณ
的眼眸，
คุณจะเอาเงินค่ารักษาลูกมาขู่ฉันจริงๆเหรอ
ขอโทษ
在身旁为我停留。我信以为真，一句句刻在我心头，换来的望不
ฉันขอโทษ
透。曾经你说那的风，那云朵都不及你的。
ป๊า ม้า หนูแพ้แล้ว หนูจะกลับไปสืบทอดมรดก ป๊า ม้า หนูแพ้แล้ว หนูจะกลับไปสืบทอดมรดก
นีนี ลูกคิดดีแล้วเหรอ
ค่ะ
ทำไมปุบปับแบบนี้ ลูกถูกรังแกหรือเปล่า
แค่มองพ่อก็รู้ว่าไอ้ยาจกนั่นไม่คู่ควรกับแก แกก็เอาแต่บอกว่าเขารักแกจริงๆ เขาเป็นคนดีเฮ้ยอมปิดบังตัวตนเพื่อแต่งงานกับเขา ยังท้าพ่อว่าห้าปี ถ้าเขาเสมอต้นเสมอปลาย จะให้พวกเรายอมรับเขา แต่ว่า เฮ้ยคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ดูแกตอนนี้สิ
อืมพอได้แล้วคุณอย่าว่าลูกเลยฮารินไม่ผ่านบททดสอบก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้ลูกสาวเรายังสาวยังสวยกลับตัวตอนนี้ทุกอย่างก็ยังไม่สาย
เฮ้ย ดีนี้ลูกจะกลับมาเมื่อไหร่ พ่อจะไปรับลูกเอง
เดือนหน้าค่ะป้า หนึ่งเดือน เพียงพอให้ฉันหย่ากับฮารินแล้ว พยาบาลคะรบกวนดูแลลูกฉันให้หน่อยนะคะฉันอยากกลับบ้านไปเอาขวดนมกับแพมเพิร์ส
ได้เลยค่ะ
นี่นี่ ชาชาเธอเสียใจมากเลย เมื่อคืนจู่ๆคุณก็หาเรื่องเธอไม่ได้หลับทั้งคืนเลย ชาชาไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อน เธอจะรู้ได้ไงว่าป้อนเหล้าให้เด็กไม่ได้ เรื่องนี้พอแค่นี้เธอ อย่าชักสีหน้าใส่เธอเลย
สบายใจได้ ไม่มีครั้งหน้าอีกแล้ว
นี่นี่ ผมเข้าใจ ก็สองปีมานี้ คุณเป็นแม่บ้านเลยอ่อนไหวง่าย ถึงได้เป็นแบบนี้ วางใจเถอะ ทุกอย่างจะดีเอง
ถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าฉันกลับมาคนเดียว ตัวเขาเองคงยังไม่รู้ ว่าหัวใจของเขาลำเอียงไปหาสุทัศชาตั้งนานแล้วอีกอย่าง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพาสุทัศชากลับบ้าน
วาสินี
พี่วาสินี ฉันรู้ว่าวันนี้ฉันรบกวนพี่ แต่ฉันดื่มเยอะไปหน่อย ฉันขอนอนคืนเดียวพรุ่งนี้ก็ไปแล้ว
ที่รัก ให้สุทัศชาไปนอนโรงแรมดีกว่าไหม
เธอเป็นผู้หญิงอยู่ข้างนอกคนเดียวอันตรายจะตายคุณเป็นคนใจแคบแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เอาละ ผมพาเธอขึ้นข้างบนก่อนนะ อะ
เมื่อก่อนเพื่อรักษาครอบครัวนี้ไว้ฉันจึงได้แต่อดทน แต่ตอนนี้ ฉันไม่อยากทนอีกแล้ว ผู้ชายตรงหน้าฉัน ฉันก็ไม่เอาแล้ว ทำไมนมผงถึงหมดล่ะ นมผงนี้ต้องเอามาจากเมืองนอกนอกจากยี่ห้อนี้ลูกก็ไม่ดื่มนมอื่นอีกนมผงล่ะ นมผงของอันอันหมดได้ยังไง
พี่วาสินี ขอโทษค่ะ สองวันนี้ครบรอบที่คุณย่าเสีย ฉันเห็นนมผงแล้วนึกถึงอัฐิของคุณย่า ก็เลยเททิ้งหมดเลยค่ะ
ใครให้เธอแตะมั่วซั่ว สุทัศชาเธอชอบแย่งของฉันขนาดนี้เลยเหรอแม้แต่เด็กเธอก็ไม่ยอมปล่อย
พี่วาสินีอย่าโมโหเลย เท่าไหร่คะ ฉันชดใช้ให้
นมผงไม่กี่กระป๋องเอง ไม่ต้องหรอก
คุณไม่รู้เหรอ นอกจากนมนี้แล้วอันอันกินนมอื่นแล้วจะอ้วกเนี่ย
อันอันเป็นเด็กผู้ชาย เจ้าแต่ใจเหมือนผู้หญิงไม่ได้นะ คุณตามใจลูกเกินไปแล้ว
วาสินีนะวาสินี ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าตัวเองกับลูกชาย ไม่ได้สำคัญเท่าสุทัศชา ไม่จำเป็นต้องทนอับอายอีกต่อไปแล้ว รบกวนช่วยดูลูกให้อีกสักครู่นะคะ ฉันจะไปชงนม
อ่ะค่ะ
คุณมาที่นี่ทำไม
ในเมื่อครอบครัวคุณมาแล้วขอตัวก่อนนะคะต้องการอะไรค่อยเรียกนะคะ
คุณมาที่นี่ทำไม หรือคุณทำใจทิ้งสุทัศชาได้แล้ว
ผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ ผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ อย่าคิดมากสิ ผมแค่สุทัศชาเป็นน้องสาวที่จากไปตั้งแต่เด็กเท่านั้นเอง คุณก็อย่าไปหาเรื่องเลย ถือว่าเห็นแก่หน้าผมนะ ได้ไหม
น้องสาวเหรอ คุณคิดไปเองคนเดียวนะสิ เธอไม่ได้คิดแบบนี้หรอก อันอันแปดเดือนแล้ว เมื่อก่อนคุณไม่เคยดูแล ต่อไปก็ไม่ต้องทำ
ผม ครับ
นี่ครอบครัวคุณสุทัศชาใช่ไหมเธอเกิดอุบัติเหตุพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลจะรอคุณมารับเธออย่างเดียว
พี่ฮารินคะ ขอโทษค่ะ ฉันกลัวพี่วาสินีจะโมโห เราจะไปหาที่โรงพยาบาล ขอโทษและช่วยดูแลอันอันค่ะ ไม่คิดว่าฉันจะไร้ประโยชน์ขนาดนี้ เพิ่งออกจากบ้านก็ถูกรถชน ฉันอ้า
เธออยู่ไหน นี่
ชาชา อยากแย่งผู้ชายจนในฉันชนขาเธอแบบนี้ เธอนี่ใจเด็ดจริงๆ
ไม่สิ ทำไมคุณเลือดเย็นขนาดนี้ เธอเกิดอุบัติเหตุก็เพราะคุณนี่นะ ทำไมคุณยังนิ่งอยู่ได้อีกล่ะ
ฉันเลือดเย็นเหรอ
ไป ไปหาเธอกับผม
ฉันไม่ไป คุณปล่อยฉันนะ ปล่อยนะ
บ้าไปแล้วหรือไง สุทัศชาเกิดเรื่องกับพวกคุณนะ
เธอรู้อยู่แล้วว่าคุณมีครอบครัวก็ยังจะเข้าใกล้คุณอีกนี่ทำเพื่อฉันเหรอ เลิกหลอกตัวเองสักทีฮารินเธอไม่ได้ทำเพื่อฉันเลยเธอทำเพื่อคุณ
ได้ ในเมื่อคุณคิดแบบนี้งั้นคุณก็ไปหาเธอกับผมผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจ
ปล่อยฉันนะฮาริน เธอจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่อยากรู้ว่าพวกคุณสนิทกันแค่ไหนปล่อยฉันนะฉันจะกลับไปดูแลอันอัน
ผมจะให้พยาบาลดูแลอันอัน ก่อนหาสุทัศชาเจอคุณจะไม่ได้เจอลูก
你和我幻想过很多，却未
คุณเอาลูกมาขู่ฉันเหรอ
คุณทำผิดก่อน หาสุทัศชาให้เจอแล้วจบเรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบ
都蹉跎。
ได้ ฉันจะหา
穿过影子破风，
ขึ้นรถเถอะ
勇气。
ไม่ต้อง แยกกันหาเถอะ จะได้เร็ว
我的心底，穿过想念的一千公里。
ฮาริน เส้นทางข้างหน้า ฉันจะไม่อยู่เคียงข้างคุณอีกแล้ว
ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเธอเปลี่ยนไป
ฉันรู้ว่าฮารินไม่มีทางอ่อนข้อให้ฉัน ฉันไม่อยากเอาลูกมาเป็นเดิมพัน ดังนั้น ฉันจึงเดินหาตามถนนเส้นแล้วเส้นเล่า จนฉันเริ่มหมดแรง ในที่สุดโทรศัพท์ก็ดัง
ชาชาบอกว่าอยากกินซุปฝีมือคุณ กลับบ้านมาทำให้หน่อย ถือว่ามาขอโทษเขาพอดีเลยจะได้อธิบายให้คุณเข้าใจ
พี่ฮาริน พี่เฝ้าฉันมาหลายชั่วโมงแล้ว กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ไม่ได้ เธอบาดเจ็บขนาดนี้ฉันเป็นห่วง
รู้แล้ว ฉันจะกลับไป ถึงเวลากลับไปเอาเอกสารทั้งหมดออกมาแล้ว ในบ้านที่ผุพังหลังนั้น ไม่ควรมีของของฉันมานานแล้ว
ว่าไม่ได้ ลูกเราดื้อขนาดนั้นโทรมาหาเราตอนนี้ลูกต้องถูกรังแกหนักมากแน่นี่พวกเราไปดูล่วงหน้ากันดีไหม
ก็ดี ผมใช่คนจองตั๋วเครื่องบินเลยพวกเราไปรับดีนีกลับบ้านกันเถอะ
เอ๊ะ พี่วาสินีมาแล้วเหรอ พี่ฮาริน พี่อย่ามาดูแลฉันเลย ฉันกลัวพี่วาสินีจะโกรธอีก
ถ้าเธอกลัวฉันโกรธจริงๆ คงไม่โผล่หน้ามาที่บ้านฉัน อยู่ห้องลูกชายฉัน ดื่มน้ำที่สามีฉันรินให้
คุณอย่ามาบีบกันแบบนี้นะสุทัศชาเตรียมจะอธิบายกับคุณแล้วต่อไปเธอจะไม่มาอยู่บ้านเราอีก
เธอไม่ต้องอธิบายหรอกอยากทำอะไรก็ทำเลย ฉันไม่สนใจ
ไม่รู้ว่าทำไมท่าทางของเธอทำให้ฉันรู้สึกกระวนกระวายทั้งที่เธอเป็นแค่แม่บ้านที่ต้องพึ่งพาฉันเท่านั้นแต่เหมือนว่าจะทอดทิ้งฉันไป ทอดทิ้งบ้านหลังนี้ที่เธอสร้างมากับมือไป
พี่ฮาริน พี่วาสินีปกติชักสีหน้าใส่พี่แบบนี้เหรอคะ พี่อยู่ข้างนอกทำงานเหนื่อย ยังดูแลดีแบบนี้ ทำไมเขาไม่รู้จักพอบ้าง ถ้าไม่มีพี่ไม่รู้ว่าเขาต้องลำบากแค่ไหนอะ
คุณเก็บเสื้อผ้าทำไม
ฉัน
เรื่องแค่นี้ต้องทะเลาะกับผมเลยเหรอ วาสินี คุณไม่ใช่เจ้าหญิงเลิกเอาแต่ใจได้แล้ว
Like these diamonds that I wear.
จะเอาบัตรกับพาสปอร์ตไปไหน จะเอาบัตรกับพาสปอร์ตไปไหน
พี่วาสินี พี่เอาแต่ใจแบบนี้ได้ยังไงอะช่วยเข้าใจพี่ฮารินที่ลำบากหาเงินเลี้ยงพี่หน่อยสิ
ทำไมฉันถึงได้โง่ขนาดนี้ถึงได้ทำใจทิ้งของไม่ได้ทุกอย่างที่นี่ไม่มีความจำเป็นต้องเอาไปด้วยเลย คีย์การ์ดบ้านที่คุณให้ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วต่อไป คุณไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องฉันกับอันอันอีก
หมายความว่ายังไงขู่ผมงั้นเหรอ
พี่วาสินีที่ไม่มีงานทำอะไรก็ไม่เป็น ต้องพึ่งพี่ฮารินหาเงินมาเลี้ยงถึงได้มีชีวิตดีแบบนี้ พี่หนีออกจากบ้านแล้วจะไปไหนได้ ยังไงก็ต้องรูดบัตรของพี่ฮารินไปเช่าบ้านอยู่ ยังต้องใส่ชุดที่พี่ฮารินซื้อให้
ฉันกับฮารินอยู่ด้วยกันมาห้าปีก่อนคลอดอันอันฉันทำงานมาตลอด ไม่จำเป็นต้องให้เขาเลี้ยง หลังคลอดอันอันเขาเป็นคนขอให้ฉันลาออกอยู่บ้านเองไม่ใช่ฉันที่ขอให้เขาเลี้ยง
คุณหนูใหญ่ผมมารับคุณกลับบ้านครับ
คนคนนี้เรียกพี่ว่าคุณหนูใหญ่ บอกว่าจะรับพี่กลับบ้านด้วย
เอาโทรศัพท์ฉันคืนมา
ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมกลัวคนอื่นดูโทรศัพท์ล่ะ ผู้ชายคนนี้เป็นใครเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่ไปมั่วอยู่ข้างนอกลับหลังพี่ฮารินนะ ขอโทษนะคะพี่วาสินี ฉันพูดผิดไปหรือเปล่าคะ
นี่วาสินีคุณจะไปไหน